One, two, three, go!
วันนี้วันเกิดใครคะ เกิดหนูมาใส่บาตรกัน โอเคไหม วันนี้เรามาทำอะไรกัน ใส่บาตรตอนเช้าใช่ไหม โอเค สาธุ
สาธุว่า
สาธุไปเดินตามพ่อไป
มาใส่
ไปเดินตามพ่อไป
มา
ว่าตามหลวงตานะ
หนูถือ
ทูจ้าก่อน
ว่าตามหลวงตานะลูกอีทาง
ถูกจ้า ทาง
ทานัง
ทานัง
ศีลวันตานัง
เสวันทานัง
ภิกขูนัง
สูนัง
นิยาเทมิ
นิยาเทมิ
สุทินัง
สุทินัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสวะ
อาสวะ
ขยาวหัง
ขยาวะ
ปุริโสสุขิโสสุ
สาธุก่อน
กิติสุขิตาสุเวโรสุกุมารีสุขิตาสุ สัพโพปนายังเป็นพระปาโต สังสุติมังโปติกายังปัทวาทุชายาติติพุทธังกิตมะมะผู้คนในฝ่ายโตสิทธิธรรมังติตมังรักษาท่านขอโทษท่านโปรดท่านจะนาหายไปอันตรายอย่าได้มีแก่ท่านขอท่านจงมีความสุขมีอายุยืนนานเป็นเรือขอตาก็มีปัญญาเยอะๆ
สาธุค่ะ
Happy birthday to you. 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 Clap, clap, clap your hands. Happy birthday to you. 1, 2, 3, let's all say happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Make a wish, blow the candles. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Jump, jump, jump around. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
วันนี้นะคะก็เป็นวันเกิดเต้าดีมนะคะ แม่นิวกับพ่อโต๊ดนะก็มารับเต้าดีมที่โรงเรียน และเดี๋ยวรับเสร็จนะคะ แม่ก็จะพาน้องดีมไปเอาเค้กและเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเค้กจะเป็นรูปอะไร ไปกันเลย ถ่ายอะถ่ายเฉย ถ่ายได้ไหมเพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดลูกสาวใช่ไหม ใช่ไหม เรามาทำอะไรนะ
ซื้อเค้ก
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เราอยู่หน้าร้านอะไรคะ
นี่เค้ก
เรามาซื้ออะไร
เค้ก
ให้ทายว่าเป็นเค้กอะไร ฮะ ติ๊กตักติ๊กตัก หืม ไม่ใช่ แม่ไม่ได้เลือกคุโรมิ
นี่โบจัง
ฮะ
จริงจัง
ชินจังชินจัง มาดูเค้ก นี่ ชอบไหม ชอบไหมลูก เบิร์ดตบมือด้วยตบมือด้วย
ไหนโยกให้ดูหน่อยโยกหน่อย
โยกด้วย
โยกหน่อย
โยกซ้าย
โยกหน่อย
โยกด้วยโยกด้วย
ช่วยเป่า
เป่า
มาช่วย
ยังไม่จบ
เอา
เป่าเลยค่ะเป่าแล้วเป่าเลยเต้นก่อนเต้นก่อนเต้นเต้นเร็ว
เป่าเลยลูก
เอาเป่าเป่าเป่า
ช่วยเป่าหน่อย
ดีมจับผมไว้ด้วย
มาช่วยเป่าหน่อยมาช่วย
เธอจับผมลูกดิ
เช็ดยังเหรอพี่
ขอบคุณนะขอบคุณก่อนขอบคุณค่ะขอบคุณป้าอีฟ ขอบคุณป้าอีฟ ขอบคุณป้าอีฟ
เอาฟ้าพี่ออมเข้าไปฟ้าพี่ออม
เราด้วยแล้วกัน